ถ้าทักษิณกลับมาบ่มีคนตายแน่นอนบ่มีปัญหาเนาะ
เนาะ
เออแต่ว่าอภิสิทธิ์เออบ่มักบ่มักอ่าอ่ากัมพูชา บ่มักบ่
บ่มักเนาะ
ครับบ่มักบ่มักบ่ถูกกัน
ก็เป็นแล้วโมๆกันแท้ๆนี่ชายแดนติดกัน
ครับ โอ้ชายแดนมีปัญหาเนาะเอ่อเขตชายแดนอ่าเอ่อเหมือนนี้เนาะนี่กัมพูชาอันนี้ไทยเนาะยกตัวอย่างเนาะไทยก็ว่านี่ของของของไทยทางนี้กัมพูชาก็บอกว่าทางนี้ก็ของไทยของกัมพูชา
อือ อ๋อญาติกันซะเยอะ
ทะเลาะกัน เออ อืม บ่ลงตัวบ่ลงตัวเรื่องเอ่อเรื่องที่ดินเนาะเรื่องเรื่องประเทศเนาะทางนี้กัมพูชาทางนี้ไทยไทยก็ว่านี่ของไทย
อ๋อแม่น
ทางนี้กัมพูชาทางนี้กัมพูชาก็ว่านี่ของกัมพูชา
อ๋อ
ปัญหา
คือกัน
ครับบ่ยอมบ่ยอมเหมือนศักดิ์ศรีเนาะศักดิ์ศรีเนาะถ้ายอมก็บ่มีศักดิ์ศรีเนาะ กัมพูชาก็บ่ยอมบอกบ่บ่มีศักดิ์ศรีค่อยบ่ให้บ่ให้บ่ให้ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีไทยก็บอกบ่ได้บ่ได้เนาะ เป็นอย่างนั้น
ว่าน้ำมันโอ้มันนี่เครื่องอันอื่นโอ้มันแพงขึ้นแพงขึ้นมันเป็นแนวใดเราเครื่องนี่แม่นทุกมื้อนี่ก็เอาแต่ไทยมากินอยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้ำมันบ่คือกันทางพุ่นแพงทางนี้ก็แพง
ครับ ครับ
คันมาทางนี้ลงเมืองไทยก็คือสิลง
ครับเออเขาเจ้าใช้เขาเจ้าเขาเจ้าบ่ใช้เบนซินเนาะเขาบ่บ่ใช้ดีเซลใช้
ยันลง
แอล พี จี รู้บ่
เนี่ย มันนี่เมืองไทยนี่มันมีฮอตเป็น เครื่องใช้ได้สามสี่ประเภทนี่น้ำมันน่ะ
ครับ แอล พี จี ถูกหลายหลายเนาะ
คือหลายเนาะ
เก้าเอ่อเก้าบาทเนาะลิตรละเก้าบาทประมาณสิบบาทสิบบาทสิบบาทไทยสิบบาทไทยก็
สองพันปลาย
สองพัน อ๋อก็สองสองเดี๋ยวนะ สองสองพันหกครับสองพันหก
เนี่ย
ประมาณสองพันหกต่อลิตรครับ
อันนี้นี่อันนี้แหละซะแต่น้ำมันอันน่ะ
ครับ
อย่างเดียวชนิดเดียว
ครับวิ่ง
ยี่ห้อเดียว
วิ่งพันพันโลใช้ไปพันบาท โลละบาท
โลละบาท
โลละบาทครับโลละบาทพันโลพันบาทพันกิโลเมตรเนาะ
ครับ
แล้วก็ใช้พันบาทพันบาทก็ พันบาทคูณข้องหก ก็ใช้สอง สองแสนหกครับ สองแสนหกเอ่อ
พันกิโลเมตรก็สองแสนหก
สองแสนหกครับวิ่งพันโลพันกิโลเมตรก็ใช้สองแสนหก โอ้
พันกิโลนี่นี่ก็เว้าไปมันก็ซ้ำกับ
ไปโลด บ่บ่ย่านเลยไปโลดไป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 นู่นไปเทือกนู่นเทือกนี่ไปไปละไปโลด
ไปสั่ง อันนี้นี่มันรถวิ่งกว่ามันบ่ซื้อคือวิ่งคือรถไทยนี่
ครับ
รถไทยนี่คันวิ่งเทื่อนึงนี่แม่นน่ะร้อยห้าสิบ
อืม
แล่น
อืมอืม
อันนี้นี่วิ่งมีแต่ว่าสาวสามสิบแน่น้ำมันมันกระแดกคือเงือกโอ
ครั้บเออจริงจริง